ถ้าผมดีดนิ้วจะสามารถเปลี่ยนแฟนเป็นอีกคนได้ นิว วันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันดีป่ะ
ไปกินทำไมข้างนอกอ่ะฉันเอากับข้าวไว้แล้วหัดรู้จักประหยัดมั้งสิ
เอาไงดีวะ เฟิร์นเราไปกินข้าวข้างนอกกันป่ะ
ไปสิคะฉันไม่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ไป น้อง ค่าข้าวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด 7,500 บาทค่ะ
เฮ้ยข้าวแค่2 จานอ่ะ 7,500 เลยเหรอ
ปกตินะคุณเชฟร้านนี้เขาฝีมือระดับต้นๆของไทยเลยนะ
คุณออกให้ผมก่อนได้ป่ะตังค์ผมไม่พออ่ะ
ได้ไงอ่ะคุณเป็นคนชวนฉันมานะคุณก็จ่ายเองสิ
เอาไงดีวะ อ๋อคิดออกแล้ว
ฉันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อ้าวนิวก็คุณชวนผมออกมากินข้าวข้างนอก
ไม่มีทางฉันเนี่ยนะจะมากินข้าวข้างนอก
ทั้งหมด 7,500 บาทค่ะ
น้องเก็บตังค์คนนี้เลยพี่ลาก่อน
เดี๋ยวสิแฟง ไอ้แฟง
จ่ายมาด้วยจ้ะ
ฉันบอกคุณกี่ครั้งละเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอ่ะให้ทิ้งลงตะกร้าแค่ทิ้งลงตะกร้าแค่เนี้ยคุณทำไม่ได้ยังไงวะ
โอ้โหนิวจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
นี่ขนาดฉันบ่นคุณทุกวันนะคุณยังไม่จำเลยถ้าฉันไม่บ่นคุณเนี่ยมันจะขนาดไหนฮะ
โอ้ยน่ารำคาญว่ะ เออ ค่อยสบายหูหน่อย
แฟรงค์นี่มันเสื้อผ้าคุณนี่คะ
ใช่ คุณเอาไปซักให้ผมหน่อยนะ
เรื่องอะไรล่ะฉันจะซักให้เสื้อผ้าคุณคุณก็ซักเองสิ
โอ้ยอะไรนักหนาวะคนหนึ่งแม่งก็ขี้บ่นอีกคนแม่งก็พึ่งอะไรไม่ได้เลยอะ
เอาแฟรงค์แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอคะ
นิว วันนี้คุณทำอะไรกินเหรอ
ไม่ได้ทำค่ะ เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่า
ฮะ หูฝาดปะวะ นิวชวนออกไปกินข้าวข้างนอกเหรอ
ไปค่ะเร็ว
เฟิร์น คุณทำอะไรอ่ะ
ถามมาได้ ก็ซักผ้าให้คุณอยู่นี่ไงฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าถอดเสื้อให้ใส่ลงในตะกร้าฉันต้องมาคอยตามเช็ดตามเก็บให้คุณอยู่ตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเฟิร์นกับนิวนิสัยสลับกันนะ
โอ๊ยบ้านช่องอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยจะรักษาความสะอาดฉันถามคุณจริงเหอะคุณโตมาในครอบครัวแบบไหนเนี่ยฮะ
โอ้ยบ่นเยอะจังวะ
แฟรงค์ค่ะอยากทำเล็บจังเลยอ่ะสีจอมลอกแล้วว่ะ
คุณอยากทำก็ไปทำดิ
ขอเงินหน่อยค่ะ
เงินอะไรผมไม่มีหรอก
นะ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 แฟรงค์นะ
โอ้ยรำคาญ
เท้าเอาลงข้างล่าง ใครสั่งใครสอนเนี่ย จะให้ฉันบอกคุณทุกอย่างเลยหรือไง
โอ้ยอีนี่ก็บ่นเลยนักหนาวะ เฮ้ย ทำไมไม่สลับวะ
อะไร สลับอะไร โอ๊ย อะไรเนี่ย ดีดอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย ออกมาสองคนได้ไงวะ
ผู้หญิงคนนี้คือใครแฟรงค์ ชู้คุณเหรอ
ฉันต้องถามแกมากกว่าว่าแกเป็นใคร
มันคือใครแฟรงค์
บอกมันนะแฟรงค์ว่ามันคือใคร
แฟรงค์บอกมาสิ
บอกมานะ
แฟรงค์บอกมาสิแฟรงค์แฟรงค์บอกมาเซเว้ย
บอก
โอ้ยหยุด ขอคนที่ไม่จู้จี้ไม่ขี้บ่นพอดีกับชีวิตช่วยเหลือทุกอย่างได้สาธุ
เรียกหาหนูเหรอคะพี่แฟรงค์
อ้าวมึงใครเนี่ย